สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ หรือว่าครูกุ๊กไก่นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็วันนี้กุ๊กจะมาทำคลาสนะคะ โยคะนะคะ 15 นาทีถึง 20 นาที เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะ เป็น Hathayoga หรือว่า basic โยคะ สามารถฝึกตามได้เลยสำหรับคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะสำหรับคนใหม่นะคะ หรือคนกล้ามเนื้อตึงก็ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมค่ะ หมอนหรือว่าบล็อกนะคะ ยางยืดหรือว่าผ้าขนหนูผืนเล็กค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปวอร์มกล้ามเนื้อกันก่อนค่ะ ค่ะ ให้เรานั่งในท่าสุขาอาสนะก็คือขาไหนอยู่ด้านนอก ขาไหนอยู่ด้านในก็ได้ เอาที่เรานั่งแล้วสบาย ใครที่รู้สึกว่านั่งไขว้ขาแล้วตึงมากๆไม่ไหว เราอาจจะใช้บล็อกวางตรงสะโพกนะคะ ก็คือเรานั่งบนบล็อกนั่นเอง ค่ะ ปล่อยมือนะคะวาง หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นหลังตรง หายใจออกคลายลดลง หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออกผ่อนคลาย ค่ะ อีกรอบหนึ่ง หายใจเข้า ค้างไว้นะคะ หายใจออกให้เราโน้มตัวไปข้างหน้า ปล่อยมือลงวางที่พื้นเลยค่ะ แล้วก้มศีรษะลง ช้าๆ เวลาเราก้มลงนะคะ เช็คอย่าให้สะโพกลอยตามขึ้นมา ให้สะโพกติดพื้นไว้ แล้วก้มเท่าที่เราได้ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ แบบเบาๆ หายใจลึกและออกยาวๆ ค่ะ ยกลำตัวขึ้น หายใจเข้า และหายใจออกคลายค่ะ ลดมือลง ยกแขนข้างซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอนตัวช้าๆ ไปทางด้านขวา แล้วขึ้น หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก ค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ค้างไว้นะรอบนี้ ค่อยๆ ลดข้อศอกข้างขวาลงต่ำ ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไร เหยียดแขนข้างซ้ายให้ใกล้ศีรษะค่ะ กดหัวไหล่ลงมานิดนึงนะคะ ไม่ยักไหล่ขึ้นไป ให้เรากดไหล่ลงให้ไกลจากหูของเรา แหงนหน้าขึ้นมองเพดาน ค้างไว้4ลมหายใจนะคะ อย่าให้สะโพกลอยนะ ค่ะ ขึ้นหายใจเข้าและหายใจออกเปลี่ยนข้าง ค่ะ การได้ยืดสีข้างนะคะ ก็จะช่วยลดอาการปวดหลังด้วยนะคะ การที่เรายกแขนขึ้นลงนะคะ ก็จะช่วยในระบบการไหลเวียนของเลือดด้วย ค่ะ ยกตัวขึ้นหายใจเข้าค่ะ และหายใจออกคลาย ค่ะ เหยียดแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้านะคะ กำมือ ค่ะ ใช้มือข้างซ้ายนะคะ สอดใต้นะคะ แขนข้างขวากดหัวไหล่ลง หายใจเข้า หายใจออกให้ดึงแขนข้างขวาเข้าหาตัวและหันหน้าไปทางฝั่งข้างขวา เรากำลังยืดหัวไหล่แต่เป็นทางด้านหลัง ตรงนี้นะคะ ค่ะมือซ้ายออกแรงดึงแขนข้างขวาเข้าหาตัว ค่ะถ้าได้หางตามองไปทางด้านขวาหรือให้คางของเราข้ามหัวไหล่ไปมากที่สุด โดยที่เรายังนั่งหลังตรงปกติ หายใจเข้าหมุนกลับและหายใจออกคลายค่ะสลับข้างขวาอยู่ด้านล่างซ้ายเหยียดตรงนะคะหายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาหาตัวแล้วหันหน้าไปทางฝั่งซ้าย เช็คหัวไหล่ข้างซ้ายนะคะว่ายกขึ้นมาหรือเปล่าให้เรากดลงช้าๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และลมหายใจของเรา ค่ะและค่อยๆคลายนะคะหมุนกลับค่ะให้เราหมุนหัวไหล่นิดนึงไปข้างหลัง ค่ะเราหมุนมาข้างหน้า ค่ะจากนั้นให้เรากางแขนออกนะคะแบมือแบบนี้เอาปลายนิ้วค่ะแตะตรงช่วงหัวไหล่ตรงด้านบนเดี๋ยวเราจะคลายไหล่ ให้เรานั่งหลังตรงไว้หมุนแขนหรือหมุนข้อศอกเนี่ยให้มาด้านหน้าให้ข้อศอกใกล้กัน ดันขึ้นให้อยู่ใกล้ศีรษะแล้วทิ้งลงนะคะรอบที่1ไปอีก7รอบยกขึ้น รอบที่2รอบที่3รอบที่4 5 6 7 8แล้วหมุนกลับค่ะ ไปด้านหลังก่อนนะดันขึ้นให้สูงแล้วลงด้านหน้า1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะคลายนะคะค่ะทีนี้ให้เรางอข้อศอกทั้งสองข้างลักษณะนี้ แขนข้างขวาจะอยู่ด้านล่างแขนข้างซ้ายอยู่ข้างบนแล้วซ้อนข้อศอกกันแต่ถ้าเราซ้อนไม่ได้จริงๆนะคะอาจจะใช้การดึงข้อศอกเข้ามาใกล้ๆนะคะแล้วมือข้างขวาเนี่ยจับแขนข้างซ้ายไว้ นะค่ะถ้าได้นะคะซ้อนศอกได้ อย่างที่หนึ่งคือเอาหลังมือชนกัน อันนี้คือง่ายนะคะถ้าได้ หมุนตรงข้อมืออีกทีหนึ่งแล้วหน้ามือเนี่ยมันจะหันเข้ามาหากัน แบบนี้นะคะแต่มันจะเหลื่อมๆกันนิดนึงหายใจเข้า หายใจออกให้เราดึงศอกลง กดไหล่ไปด้วย ดันแขนดันปลายนิ้วไปข้างหน้า แล้วดึงเข้าหาตัว เรายังนั่งหลังตรงนะคะ แต่เราโค้งช่วงสะบักลงเล็กน้อย เพื่อให้รู้สึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ แล้วก็สะบักเราถูกยืด ไปตามแรงแขนแรงศอกที่เราดึงลง ค้างไว้นะคะ นี่นะ นั่งหลังตรงแต่โค้งสะบักลงนิดนึง ค่ะ ขึ้นกลับมาค่ะ สลับข้าง เปลี่ยนขาขวาบนซ้ายล่าง ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดึงศอกลง ดันแขนไปด้านหน้า ให้รู้สึกผ่อนคลายช่วงไหล่นะคะ สะบักจะรู้สึกตึงๆ ตามแรงที่เราออกแรงกดลง ค่ะขึ้น และค่อยๆคลายค่ะ ขยับหัวไหล่นิดนึงไปข้างหลัง แล้วก็หมุนมาข้างหน้า ค่ะ ทีนี้เราจะเหยียดขาตรงไปข้างหน้านะคะ เหยียดขาขวาก่อน แล้วเก็บขาซ้ายเข้ามา ฝ่าเท้าจะกดลงที่ต้นขาด้านใน ตัวเราจะหันไปทางด้านหน้านะคะ ยกแขนสองข้างขึ้น หายใจเข้า หลังตรงนะ พยายามอย่านั่งหลังค่อมนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงงอเข่าไว้ก่อนตอนที่เรานั่ง หายใจออกค่ะ ให้เราก้มตัวไปข้างหน้า ปล่อยมือวางที่พื้นตรงไหนก็ได้ที่กล้ามเนื้อเรารู้สึกยืดได้ ค่ะ ถ้าได้เราค่อยๆยืดขาข้างขวา นะคะ ก้มศีรษะลง ใครไหวค่อยๆเดินมือทีละนิดไปทางด้านหน้านะคะ ให้เรายืดหลังจากหลังส่วนล่างเลยนะคะ ยืดทีละข้อทีละข้อ ค่ะ ถ้าได้จับปลายเท้าเข้ามา ตรงนี้ใครมีผ้าขนหนูเกี่ยวปลายเท้าได้เลยค่ะ ดึงเข้ามาเลย และค่อยๆทิ้งลำตัวลง ผ่อนคลายไหล่ นะคะ หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะเหยียดแขน และหายใจออกค่อยๆคลายมือ สลับข้างนะคะ เปลี่ยนได้เลย เหยียดขาข้างซ้าย งอเข่าข้างขวา นั่งหรือปรับหลังของเราให้ตรง เหมือนเดิม ถ้านั่งห หลังตรงไม่ได้ให้งอเข่าไว้ก่อนแล้วนั่งหลังตรง ค่ะเหยียดแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกให้เราทิ้งตัวลงด้านหน้าปล่อยมือวางที่พื้นนะคะตรงไหนก็ได้นะ ค่ะจากนั้นลองดูค่อยๆยืดขาออกไป ช้าๆกระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ ค่ะจากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้าใครไหวค่อยๆเดินมือ ช้าๆ ใครไม่ไหวก็หยุดไว้นะคะ ค่ะใครไหวจับปลายเท้า มีผ้าขนหนูเกี่ยวปลายเท้าได้เลยนะคะเราก็จะได้ยืดน่องข้อเท้าใต้ฝ่าเท้านะคะช่วยลดการเป็นตะคริวที่น่องได้ด้วย การเกร็งที่ใต้ฝ่าเท้านะคะ ก้มศีรษะลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น และหายใจออกคลายมือลดลง ค่ะจากนั้นเอาฝ่าเท้าประกบกันเป็นผีเสื้อ แบบนี้นะคะ ถ้าคนที่ตึงมากการที่เอาส้นเท้าเข้ามาแตะสะโพกเนี่ยจะทำไม่ได้นะคะพอถ้าทำได้ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นเราจะเลือกที่หลังตรงไว้ก่อนเนาะแล้วเราก็ขยับส้นเท้านะคะไปข้างหน้าจนกว่าหลังของเราจะตรงเปิดหรือทิ้งหัวเข่าลงให้เต็มที่ที่สุดนะคะกล้ามเนื้อด้านในจะตึงมากขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆก้มศีรษะลง ช้าๆให้เรายืดจากหลังส่วนล่าง ไล่กระดูกทีละข้อ ทีละข้อนะคะจนถึงกล้ามเนื้อช่วงคอของเรา และค่อยๆทิ้งลงพร้อมๆกันนะคะ ผ่อนคลายหัวเข่า ยืดเชิงกราน เปิดสะโพก ผ่อนคลายหลัง หายใจเข้าค่ะยกลำตัวขึ้น แหงนหน้าขึ้นช้าๆหายใจออก และผ่อนคลายนะคะค่ะรวบขากลับมาชิดติดกัน ค่ะสวอนโพสค่ะให้งอเข่าข้างขวานะคะดันขาข้างซ้ายไปข้างหลังค่ะพอดันเหยียดตรงแล้วให้เราพอยเท้าแบบนี้นะคะพอยเสร็จ เอาต้นขาเนี่ยแตะพื้นโดยการคว่ำตัวลง คนที่กล้ามเนื้อตึงมากๆอะค่ะ มันคว่ำไม่ได้ให้เราลองเก็บเท้าเข้ามานิดนึง นะคะ เท้าเข้ามานิดนึงอ่ะเราก็จะคว่ำได้ดี ใครที่ยืดดี ลองขยับเท้าไปด้านหน้าและตั้งปลายเท้า ให้ชี้ไปข้างหน้านะคะกล้ามเนื้อสะโพกจะตึงมากขึ้นอ่ะเรายกก้นขึ้นมาก่อน จะเป็นลักษณะนี้ หน้าขาข้างซ้ายจะต้องสัมผัสพื้นนะคะ ค่ะจากนั้นยืดตัวไปข้างหน้าหายใจยืด และออกยาวๆค่อยๆก้มศีรษะลง ทิ้งหัวไหล่ลง กดสะโพกนะคะ ซ้ายกับขวาให้เท่ากัน เวลาที่กล้ามเนื้อสะโพกตึงอะค่ะมันจะดึงไปทางขวาเยอะ นะ ให้เรากดฝั่งซ้ายลงให้ฝั่งขวาและซ้ายมันเท่ากันนะคะกล้ามเนื้อมันจะยืดได้มากขึ้นลองค่อยๆกดดูนะ ค่ะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่ะมือวางที่ฝ่าเท้าหรือวางที่ต้นขา ถ้าไม่ได้หลังตึงเกินให้เอาวางที่พื้นตรงนี้นะคะ หายใจออกยืดแขนให้ตรงแล้วแหงนหน้าขึ้นช้าๆให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลัง นะคะอกของเราคอของเรายืด แบบสบายๆทิ้งหัวไหล่ลงใครไหวมือวางที่ต้นขา และฝ่าเท้า กล้ามเนื้อก็จะยืดมากขึ้นระวังนิดนึงนะคะบางทียืดเยอะเกินอาจจะปวดหลัง และค่อยๆคลายค่ะกลับมาหน้าตรง ค่ะจากนั้นนะคะให้เอามือขวาวางที่พื้นสำหรับคนที่จะทำ option นะคะวางด้านหน้าตรงนี้ หรือจะวางด้านข้างก็ได้ ค่ะจากนั้น เหยียดแขนข้างซ้ายไปข้างหน้า หายใจเข้า หายใจออกหมุนแขนซ้ายไปข้างหลัง พับขาข้างซ้ายเข้ามานะคะ พับเข้ามาแล้วจับเท้าแบบนี้ จากนั้นให้งอเข่าข้างซ้ายกดปลายเท้าเข้าหาสะโพก ใครที่ทำไม่ได้นะคะ ให้เราวางก้นข้างขวาลงไปเลย แล้วก็พับ ส้นเท้าเข้าหาสะโพกนะคะแบบนี้อันนี้ก็จะง่ายขึ้น คนที่ได้นะคะยังให้หน้าขาซ้ายสัมผัสพื้นอยู่ กดนะคะเข้ามาแล้วยืดอก มองตรงไปทางด้านหน้าดึงไหล่ข้างซ้าย ให้เสมอกับไหล่ข้างขวามากที่สุดคนที่ทำได้นะ คนที่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะให้วางก้นฝั่งขวาลงได้เลย แล้วก็ดึงส้นเท้าเข้ามาหาสะโพกแค่นั้นพอ หายใจเข้า หายใจออก และค่อยๆคลายค่ะลดลง ค่ะทีนี้งอเข่าค่ะ สลับข้างนะคะเปลี่ยน งอขาซ้ายเหยียดขาขวา ค่ะยกก้นขึ้นมาแล้ววางต้นขาข้างขวาลงที่พื้นนะคะแบบนี้ค่ะดึงปลายเท้าดึงเข้าด้านในหรือดันออกก็ได้แล้วแต่ค่อยๆนอนคว่ำลง ก้มศีรษะลงหายใจเข้า และหายใจออกลองดูถ้าลำตัวกดต่ำรักแร้กดได้ใกล้กับพื้นนะคะให้ลองค่อยๆกดลง ผ่อนคลายไหล่ทั้งสองข้าง กดลำตัวฝั่งข้างขวาลงเพื่อให้ฝั่งซ้ายยืดมากขึ้นกว่าเดิม หายใจเข้าและหายใจออกผ่อนคลายค่ะ ใครที่รู้สึกทำแล้ว ค้างนานเกินไปไม่ไหวนะคะให้เราขยับตัวขึ้นมาได้ แล้วก็ค่อยลงไปใหม่ ให้เราขยับขึ้นมาแป๊บเดียวนะคะแล้วก็ลงไปใหม่เพราะว่า กล้ามเนื้อมันจะได้ต่อเนื่อง และก็ได้ผล ยืดได้ดี ค่ะหายใจเข้าขึ้นยกตัวกลับขึ้นมา ค่ะวางมือที่พื้นหรือวางที่ต้นขาและฝ่าเท้านะคะหายใจออกแงนหน้าขึ้น ใครไหวเลื่อนขึ้นมา ค่ะและค่อยๆผ่อนค่ะลดมือซ้ายวางด้านหน้าหรือวางด้านข้างนะคะ ประคองตัวให้ตัวของเราตรงไว้เหยียดแขนขวาไปด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออกหมุนแขนขวาและพับขาข้างซ้าย ใครไม่ไหวทิ้งก้นฝั่งซ้ายลงเลยนะ ค่ะ ใครไม่ไหวรักษาตำแหน่งให้ดีดึงส้นเท้าเข้ามาหาสะโพก แล้วดึงไหล่ข้างขวากลับไป ดึงไหล่ขวากลับไปให้มากที่สุดนะคะ หายใจลึก และหายใจออก ค่ะหายใจเข้า และหายใจออกคลายนะคะค่อยๆดึงเท้ากลับมานะคะค่ะทีนี้วางฝ่าเท้าลงที่พื้นสอดมือใต้ข้อพับตรงเข่าตรงนี้ทิ้งตัวลงนอนหงายใครนอนหงายโดยการเอนลงไม่ได้ให้เรานอนตะแคงข้างแล้วลงนะคะค่ะค่อยๆเกร็งหน้าท้อง ลด ลำตัวลง ค่ะ จากนั้นยกขาข้างขวาขึ้น เหยียดขาให้ตรงสุดเลยนะคะ ขาข้างซ้ายงอไว้ก่อน ใครที่จับข้อเท้าไม่ถึง อาจจะจับได้แค่นี้ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็จับแค่นี้นะคะ แต่ถ้ามีอุปกรณ์มีผ้าขนหนูให้เกี่ยวเท้าเลยค่ะ เกี่ยวปลายเท้า เกี่ยวตรงฝ่าเท้าไว้นะคะ ค่ะ จับผ้าขนหนูไว้ ใครไหวจับตรงปลายเท้าหรือข้อเท้าเลย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเท้าของเราลงมา ยิ่งเราจะดึงมากแค่ไหน เราจะต้องออกแรงต้นขาของเราต้านนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อด้านหลังมันยังคงยืดและก็ตรงอยู่เหมือนเดิม ลองดูค่ะ ดึงเข้ามาหาตัว ได้เท่านี้เอาแค่นี้พอนะ ใครไหวนะคะ ลองเหยียดขาข้างซ้าย วางที่พื้น วางราบไปกับพื้นเลย ใครไม่ไหวงอเข่าไว้นะคะ ค้างไว้ 4 3 ผ่อนคลายหัวไหล่ 2 และ 1 ค่อยๆงอเข่าคลายค่ะ วางฝ่าเท้าขวาลงที่พื้น แล้วเปลี่ยนยกขาข้างซ้ายขึ้น กดปลายเท้าเข้าหาตัว หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเท้าเข้ามา ถ้าได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเหยียดขาข้างขวา กล้ามเนื้อมันก็จะตึงมากขึ้นนะคะ แต่การที่เราได้เหยียดขาข้างขวาเนี่ย มันเป็นการบังคับให้สะโพกหรือหลังล่างของเราไม่ลอยขึ้นมาด้วย เวลาที่เรางอเข่าเนี่ย แล้วก็ดึงเท้าเข้ามาเนี่ย บางทีหลังลอยนะคะ การกดอาจจะยากนิดนึง แต่พอเราเหยียดขาปุ๊บ มันจะช่วยกดหลังเราอีกนิดนึงด้วยนะคะ พอหลังไม่ลอยปุ๊บกล้ามเนื้อมันก็จะยืดเต็มที่ค่ะ ผ่อนคลายนะคะ งอเข่านะคะ งอเข่าสองข้างกอดเข่าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกให้ยกศีรษะขึ้น และค่อยๆวางศีรษะลงนะคะ ค่ะ เอามือทั้งสองข้างจับข้อเท้านะคะ วางที่พื้น ค่ะ ใครมือจับสองข้างพร้อมกันไม่ได ไม่เป็นไรค่ะ ให้หงายมือวางข้างตัวไปเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้ดึงส้นเท้าเข้ามาใกล้สะโพก เอาเท่าที่ได้ พอดึงเข้ามาแล้วเปิดปลายเท้าออกเล็กน้อย เดี๋ยวท่านี้ถ้าเกิดงงนะคะ ให้ดูก่อนที่จะทำหนึ่งรอบก่อนนะคะ พอดูเสร็จแล้วก็เปิดซ้ำมาค่ะ แล้วก็ทำตาม ค่ะ เอามือจับข้อเท้าหรือวางมือที่พื้น ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ศีรษะตรง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ให้ยกก้นขึ้นมานะคะ แบบนี้ เดี๋ยวดูกุ๊กทำก่อนนะ พอยกขึ้นมาแล้วใช้การผลักของสะโพกต้นขานะคะ เก็บหน้าท้องของเราโดยที่เราไม่ได้แอนหลังส่วนล่าง ค่ะ จากนั้นให้เอามือประสานกันวางที่พื้น ประสานมือแล้วเหยียดแขนให้สุดเลย บีบสะบักนะคะ อกมันจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะ ค่ะ จากนั้นนะ เดี๋ยวเวลาที่เราทำจริงๆ ถ้าใครไม่ไหวให้อยู่แค่นี้นะคะ คนที่ไหวให้เรายกขาข้างซ้ายขึ้นตั้งตรงแบบนี้ ถ้าไม่ไหวงอก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็วางตำแหน่งเดิม แล้วก็เปลี่ยนยกขาขวาขึ้นนะคะ ตรงไม่ได้ให้งอ แต่ยกก้นไว้นะคะ แล้วก็วาง นะคะ แบบนี้ พอวางตำแหน่งเดิมปุ๊บ ปล่อยมือสองข้าง คลายสะบัก คลายแขน แล้วก็วางหลังลง และก็กอดเข่า เดี๋ยวต่อไปทำเลยนะคะ มาค่ะ จับข้อเท้าวางลงที่พื้น ค่ะ ใครไม่ไหวปล่อยมือวางข้างตัว ศีรษะตรงนิ่งๆ ไม่ต้องมองกุ๊กแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้น ยกหลังขึ้นมา ใครคิดว่าไม่ไหวแน่ๆ ถ้าเราจะยกเท้าไม่ได้เลยนะคะ ให้เราอยู่แค่ท่านี้ ค่ะ หรือจะเอามือประสานกัน วางที่พื้น บีบสะบักนิดนึง แล้วค้างไว้ คนที่ไหวลองยกขาข้างซ้ายขึ้นมา ตั้งตรงนะคะ และค้างไว้ 4 3 2 1 และวางเท้าซ้ายลงที่ตำแหน่งเดิม ช้าๆ หายใจเข้า หายใจออกยกขาข้างขวาขึ้น ค้างไว้ 4 3 2 1 และค่อยๆลดขาขวาลง วางตำแหน่งเดิม ดันสะโพกขึ้นไว้ก่อน ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกจากกัน วางหลัง สะโพกลงนะคะ และกอดเข่าทั้งสองข้าง หายใจเข้า และหายใจออกยกศีรษะขึ้น ค่ะ ค่อยๆคลาย ศีรษะวาง กางแขนหงายมือ วางเท้า เหยียดขาทีละข้างนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อพักนะคะ ประมาณ 3-5 นาที ถ้ามีเวลาพัก 10 นาทีได้เลยนะคะ ปรับลมหายใจลึกและออกยาวๆ เพื่อคูลดาวน์ heart rate นะคะ การเต้นของหัวใจ อุณหภูมิในร่างกายของเราให้กลับสู่ปกติ